ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทาง ฮานอยเนาะแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน วัน อังคารเนาะอังคารที่สิบสี่ตุลาคมหกแปดนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะขออภัยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ งวดวัน ที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสามคู่เนาะสามคู่สามหน่อยนะครับก็จะมีหน่อย เฉพาะกิจนะครับหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยมาล่าง เก้าสี่นะครับ หน่วยพิเศษ หน่วยพิเศษนี่มาล่างหนึ่งแปด แล้วก็หน่วยปกติมาล่างเหมือนกันนะครับศูนย์เก้านะครับ ก็สามคู่เนาะส่วนตัวเลขที่มีในตารางแต่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนี่ก็ยังมาอยู่ หนึ่งคู่เนาะ ก็มาที่หน่วยปกติเหมือนกันเนาะก็ มาบนศูนย์แปดนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะได้ คู่นี้ไปด้วยนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบสี่ตุลาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สิบสี่ตุลาคมหกแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้ห้าเนาะ อ่า แถวที่สองได้สี่ อ่าแถวแถวที่สามไม่ได้ ศูนย์นะครับแล้วก็ แถวที่สี่ก็ได้ห้าเช่นกันนะครับ อ่าต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะห้า ฝั่งนี้เป็นหกนะครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่เนาะอ่า สี่ สี่แล้วก็ห้า อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นสาม อ่า แถวที่สาม ศูนย์อ่าศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็นเก้าเนาะอ่าแล้วก็แถวที่ สี่เนาะ ก็เหมือนกับแถวที่หนึ่งนะครับได้หก ฝั่งนี้เป็นสี่นะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่ตุลาคมหกแปดนะครับลุงตันให้เด่นห้า เด่นห้ารองสี่นะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบห้า รูดห้าชอบสี่รูดสี่นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตันก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่งเนาะ สาม หกนะครับ อ่าแล้วก็ อ่า สี่ หนึ่งนะ สี่ ห้า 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 เก้าเนาะ อ่าแล้วก็หกศูนย์นะครับ ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตันจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะก็ประมาณ ห้าคู่นะครับ คู่แรกเนาะลุงตันมองไปที่ แถวที่ สามที่สี่เนาะ แถวที่สามที่สี่จะเป็นคู่ ตรงกลางเนาะตรงกลางเยื้องมา ซ้ายลักษณะนี้ก็คือศูนย์สี่เนาะ แล้วก็ มาแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะเป็นคู่ ซ้าย ไปขวาเลยนะครับลักษณะนี้ก็คือสามหกนะครับแล้วก็ มาแถวที่ สองที่สามนะครับ อ่าขออภัยเนาะ มาแถวที่หนึ่งที่สองเนาะ ก็เป็นคู่ ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือสี่ห้า นะ อ่า ส่วนคู่ต่อไปเนาะก็จะเป็นแถวที่สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามจะเป็นคู่ ขวา มาซ้าย ลักษณะนี้ก็คือ ห้าเก้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่สามที่สี่นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเยื้องมาอ่าก็คือขวามาตรงกลางเนาะขออภัย อ่าหกศูนย์นะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ เมื่อประจำวันที่ สิบสี่ตุลาคมหกแปดเนาะ ลุงตันให้ สาม กับเก้าเนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตร
นะครับ นะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนาะ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยก็จะ ไปอยู่ในแถวที่หนึ่งกับที่สี่นะครับ ซึ่งก็ถือว่า มี ตัวแทรกอยู่สองแถวเลยเนาะอาจจะไม่มีผลเนาะ แต่ตัวที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยจะไปอยู่ในแถวที่หนึ่งกับที่สองนะครับเนื่องจากว่า เป็นตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันเนาะก็มีบางคู่นะครับที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับ พี่น้องได้รับชมกันได้นะครับซึ่งหลังจากที่ลุงตันได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะหรือมีการเทียบสถิตินะครับ ก็
ตรงตำแหน่งหนึ่งคู่เนาะ ก็เลยวางเบิ้ลไว้อยู่ที่ห้าห้านะครับก็มีโอกาสเนาะ มาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ